ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ Move On จากเฟรงกี้ ริโอแนะผีแจมเรือล่าโควาซิช ริโอเฟอร์ดินานด์ตำนานแมนยูไนเต็ดออกปากแนะนำต้นสังกัดเก่าให้คว้าตัวมาโตโควาซิชกองกลางของเชลซี แข่งทีมชาติโครเอเชียยังเหลือสัญญากับสิงห์บลูอีกเพียงปีเดียวเท่านั้น ซึ่งทำให้อนาคตของเขากลายเป็นประเด็นที่ต้องจับตามองในช่วงซัมเมอร์นี้ กองกลางวัย ยี่สิบเก้า ถูกคาดหมายว่าอาจลาถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์หลังจบซีซั่นนี้ โดยมีข่าวว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ให้ความสนใจอยู่ เฟอร์ดินานด์มองว่าปีศาจแดงควรหันมาคว้าโควาซิชแทนที่จะเป็นเฟรงกี้เดยองที่เคยตกเป็นข่าวกับพวกเขาเมื่อปีก่อน การคว้าตัวเดยองมันยุ่งยากและซับซ้อนเกินไป Move on เถอะ เขากล่าวผ่านช่อง YouTube ของตัวเอง ผมคิดว่าโควาซิชน่าจะเหลือสัญญาอีกปีเดียว ผมชอบเขานะ เขาแตกต่างจากแข้งที่เรามี ทั้งนี้คาดกันว่าเชลซีจะเรียกร้องค่าตัวราว สามสิบห้า ล้านปอนด์สำหรับมิดฟิลด์ที่ลงเล่นให้พวกเขามาแล้ว สองร้อยยี่สิบเอ็ด นัด ถ้าฟรีว่าไปอย่าง เหตุผลที่ไม่อยากให้แมนยูคว้าเมสันเมาท์ ขอขอบคุณบทความจากบอบู เมสันเมาท์กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถูกจับมาเล่น fucking love กันอย่างเมามัน แต่นี่คือเหตุผลที่เด็กผีผู้มีอาการทางจิตเล็กน้อยอย่างผม ไม่ค่อยอยากให้ปีศาจแดงคว้าตัวนักเตะของเชลซีผู้นี้มาร่วมทีมสักเท่าไหร่ หนึ่ง มันจำเป็นต้องซื้อจริงๆเหรอ ในเมื่อตำแหน่งหน้าต่ำก็มีบรูโน่ แฟร์นันเดสอยู่แล้ว หน้าซ้ายก็มีทั้งมาคัส แรชฟอร์ด เจดอน ซานโช แล้วไหนจะอเลฮันโด กานาโช หน้าขวาก็มีอันโตนี่ เจดอน ซานโช แล้วไหนจะฟากุนโด เปยิสตรี สอง ค่าตัวประมาณ เจ็ดสิบ ล้านปอนด์ในสถานการณ์นี้ถือว่ารุนแรงเกินไปครับ เพราะเขาไม่ใช่เป้าหมายหลักที่ควรวอดวายด้วย สู้เก็บเงินเอาไปสมทบทุนซื้อดีแคนไรซ์ไม่ดีกว่าหรือ สาม ถ้าจะซื้อเมสันเมาท์เพื่อมาสวมบทหมายเลขแปด ผมว่าเอาเงินไปซื้อเจมส์วอร์ดพราวน่าจะสร้างประโยชน์ให้กับทีมของเอริก เทน ฮากได้มากกว่า ไม่ว่าจะด้วยตำแหน่งการเล่นที่เป็นมิดฟิลด์ตัวกลางอยู่แล้ว ฟอร์มการเล่นและฝีเท้าก็ไม่เลว ทุ่มเทเปิดบอลได้ วางบอลแม่นยำ ยิงไกลหนักหน่วง เฉพาะอย่างยิ่งการเล่นลูกเซตพีซทั้งยิงฟรีคิก และเปิดลูกเตะมุมอันเป็นจุดบกพร่องของแมนยูไนเต็ด สี่ ในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลาง ผมไม่คิดว่าเมสันเมาท์จะทำหน้าที่ได้ดีกว่าคริสเตียนเอริคเซนและบางทีไม่เว้นแม้แต่เฟร็ดที่เวลาองค์ลงจะแปลงร่างเป็นเฟร็ดดินโย ยอดดาวเตะสายพันธุ์แซมบ้าสยอง ห้า ถ้าได้มาแบบฟรีๆ ค่อยว่าไปอย่าง ฮ่าฮ่าฮ่า ช้ำแต่ต้องสู่ฮก เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันตำนานนายใหญ่ทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยอมรับสุดเจ็บปวดที่เห็นเป๊ป กวาร์ดิโอลากุนซือแมนเชสเตอร์ซิตี้คว้ารางวัลผู้จัดการทีมยอดเยี่ยมพรีเมียร์ลีกประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึง สองพันยี่สิบสาม กวาร์ดิโอลานำทัพเรือใบสีฟ้าผงาดคว้าแชมป์ลีกในซีซั่นนี้และเป็นการคว้าแชมป์สามสมัยติดต่อกันที่สำคัญพวกเขาได้แชมป์ห้าจากหกฤดูกาลแถมมีลุ้นที่จะสร้างประวัติศาสตร์คว้าทริปเปิลแชมป์เนื่องจากทีมเข้าชิงศึก เอฟ เอ คัพและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ถ้าหากนายใหญ่ชาวสเปนิชสามารถคว้าแชมป์อีกสองรายการที่เหลือได้สำเร็จนั่นจะทำให้เขานำแมนซิตี้ก้าวขึ้นไปเทียบชั้นแมนยูไนเต็ดที่เคยคว้าสามแชมป์เมื่อปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า ยุคเซอร์เฟอร์กี้กุมบังเหียน จากผลงานชิ้นโบแดงเหล่านี้ทำให้เป๊ปได้รับเลือกคว้ารางวัลกุนซือยอดเยี่ยมประจำซีซั่นนี้และเป็นสมัยที่สี่ของเขา โดยในงานดังกล่าวเฟอร์กูสันซึ่งได้รับรางวัลทรงเกียรตินี้สิบเอ็ดสมัยเป็นผู้ขึ้นไปประกาศพร้อมแซวนายใหญ่แมนซิตี้ว่าทำให้ตนเจ็บปวดมากๆแต่ก็ต้องยอมรับมัน แมนเชสเตอร์ซิตี้เป๊ปกวาร์ดิโอล่ามันช่างน่าเจ็บปวดใช่ไหมใช่มันเจ็บปวดจริงๆแต่ก็เหมาะสมแล้วเขาสร้างทีมโดยมีพัฒนาการขึ้นในทุกๆปีการคว้าแชมป์ลีกสามสมัยติดต่อกันบ่งบอกเรื่องราวของคุณได้เป็นอย่างดี ผมคิดว่าฟอร์มการเล่นของพวกเขาในช่วงหลังๆมันบอกถึงบางสิ่งพวกเขาสร้างฟอร์มการเล่นระดับสุดยอดอย่างแท้จริงบรมกุนซือชาวสกอตแลนด์กล่าวทิ้งท้าย หายเจ็บทัน เค ดี บี กรีลิช ดิอาสลงซ้อมพร้อมชิงผี ปรากฏภาพเควินเดอบรอยน์แจ็คกรีลิชรูเบนดิอาสและมานูเอลอาคันยีสลัดอาการบาดเจ็บเล็กน้อยที่มีกลับมาลงซ้อมกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ตามปกติเตรียมตัวสำหรับ เอฟ เอ คัพนัดชิงกับแมนยูไนเต็ด ทั้งสี่คนไม่มีชื่อเดินทางร่วมกับทีมในเกมพรีเมียร์ลีกนัดสุดท้ายซึ่งแชมป์สมัยล่าสุดโรเตชั่นเพียบบุกพ่ายเบรนท์ฟอร์ดหนึ่งต่อศูนย์ เป๊ป กวาร์ดิโอลานายใหญ่เรือใบสีฟ้าเปิดเผยหลังจบเกมบอกว่าเป็นเพราะทุกคนมีอาการเจ็บเล็กน้อยต้องประเมินอีกทีว่าพร้อมดวลกับปีศาจแดงที่เวมบลีย์หรือไม่ เมื่อวันพุธที่ผ่านมาเหล่าแข้งแมนซิตี้หวนสู่สนามซ้อมที่เอติฮัดแคมปัสตามปกติและปรากฏภาพทั้งเดอบรอยน์กรีลิชดิอาสอาคันยีมากันพร้อมหน้าไม่มีอาการใดๆหลงเหลือ นับเป็นการฝึกซ้อมครั้งแรกในรอบสิบวันของกรีลิชและดิอาสผู้ไม่ได้ลงสนามมาตั้งแต่กลางเดือนพฤษภาคม แมนซิตี้จะลงเล่นนัดชิง เอฟ เอ คัพกับปีศาจแดงที่สนามเวมบลีย์สุดสัปดาห์หน้าแล้วอาทิตย์ถัดไปลุ้นต่ออีกถ้วยเพื่อทริปเปิลแชมป์ในแชมเปี้ยนลีกพบอินเตอร์มิลาน มั่นใจหน่อยซินแวสเร้าผีฉวยโอกาสจากความผิดพลาดเอาชนะเรือ มิเคลซินแวสอดีตกองหลังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเชื่อว่าต้นสังกัดเก่าของเขาสามารถเอาชนะได้หากฉวยโอกาสจากความผิดพลาดของแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้สำเร็จ ปีศาจแดงจะเผชิญหน้ากับเรือใบสีฟ้าในนัดชิงชนะเลิศของ เอฟ เอ คัพซึ่งจะเตะกันที่เวมบลีย์ช่วงสุดสัปดาห์นี้ นี่จะเป็นการลุ้นถ้วยรางวัลใบที่สองของทั้งสองทีมโดยยูไนเต็ดได้คาราบาวคัพมาครองแล้วรายการหนึ่งส่วนซิตี้ก็เพิ่งเถลิงบัลลังก์แชมป์พรีเมียร์ลีก ซีซั่นนี้พวกเขาผลัดกันแพ้และชนะฝ่ายละครั้งโดยซิตี้เอาชนะในรังเหย้าด้วยสกอร์หกต่อสามก่อนยูไนเต็ดจะเปิดบ้านล้างตาด้วยสกอร์สองต่อหนึ่ง ซินแวตเชื่อว่ายูไนเต็ดมีโอกาสชนะซิตี้ในเกมนี้หากพวกเขาสามารถฉวยโอกาสจากความผิดพลาดของฝ่ายตรงข้ามได้สำเร็จ พวกเขาเอาชนะแมนซิตี้ได้ที่โอลด์แทรฟฟอร์ด ซึ่งแมนยูไนเต็ดก็สามารถดึงความเชื่อมั่นมาจากการที่สามารถเอาชนะพวกเขาจริงๆมาได้ เขากล่าว ตามรายงานของ Manchester Evening News แมนซิตี้ก็สามารถทำพลาดได้หากคุณกดดันพวกเขา พวกเขาคงไม่หยิบยื่นชัยชนะให้คุณหรอกนะ แต่คุณต้องฉวยโอกาสจากความผิดพลาดของพวกเขาให้ได้ ผีเชื่อปรมาจารย์ เฟอร์กี้เลือกสูทน้ำเงินใส่ชิง เอฟ เอ สโมสรแมนยูไนเต็ดยึดหลักแม้เสื้อผ้าคือมารยาทที่ทรมาน แต่ก็ต้องรู้กาลเทศะสละเวลาไปวัดตัวตัดสูทกับห้องเสื้อ พ่อสมิธเพื่อเตรียมสวมเดินเข้าสนามเวมบลีย์ก่อนนัดชิงชนะเลิศ เอฟ เอ คัพพบแมนซิตี้ สาม มิถุนายน ยูไนเต็ดได้แบรนด์สัญชาติอังกฤษแท้มาดูแลเรื่องการตัดสูทชุดเดินทางแบบทางการ ชุดโอกาสสำคัญ ตั้งแต่ปี สองพันแปด สมัยเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันยังเป็นผู้จัดการทีม ซึ่งหนึ่งในคำสอนของบรมครูแห่งวงการคืองานทางการ หรือพิธีสำคัญห้ามสวมสูทสีขาวแบบที่ลิเวอร์พูลชุดเข้าชิง เอฟ เอ คัพ หนึ่งเก้าเก้าหก ทำเด็ดขาด เพราะท้ายสุดยอดทีมแห่งเมอร์ซี่ไซด์ก็ได้เป็นแค่พระรอง พวกคุณคงไม่อยากแพ้ในเกมวันเสาร์ก็อยากส่งความปรารถนาดีให้ เฟอร์กี้กล่าวปลุกใจ เรื่องหนึ่งที่อยากบอกพวกนายคืออย่าสวมสูทสีขาวเป็นอันขาดให้ตายสินำสู่การเผยแพร่ภาพชุดสูทสีน้ำเงินที่สวมใส่โดยกลุ่มแข้งปีศาจแดง นำโดยดาบิดเดคา กาลอส กาเซมิโร อันโตนี แอนโทนี อิแลงกา อาเลฮันโด กานาโช และเดียโก ดาโล เผยปัจจัยสำคัญที่อาจส่งกรีนวูดกลับมาเล่นให้แมนยูได้อีกครั้ง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะอนุญาตให้เมสันกรีนวูดกลับมาเล่นให้กับสโมสรอีกครั้งก็ต่อเมื่อทีมหญิงและพันธมิตรทางการตลาดตกลงร่วมกัน กรีนวูดยังคงติดโทษแบนกับแมนยูไนเต็ดแบบไม่มีกำหนด และไม่สามารถลงซ้อมหรือลงเล่นได้ ในขณะที่สโมสรกำลังดำเนินการสอบสวนภายใน กองหน้าชาวอังกฤษพ้นจากข้อกล่าวหาพยายามข่มขืนทำร้ายร่างกาย และพฤติกรรมบีบบังคับแฟนสาว แต่อนาคตของเขากับสโมสรยังไม่แน่นอน เมื่อการสอบสวนภายในเสร็จสิ้นแมนยูไนเต็ดยังวางแผนที่พูดคุยกับทีมหญิง และพันธมิตรทางการตลาด เพื่อประเมินความคิดเห็นเกี่ยวกับกรีนวูดตามรายงานของเดอะมิเรอร์ พวกเขาต้องการให้ทุกฝ่ายเห็นพ้องต้องกัน แต่การตัดสินใจขั้นสุดท้ายในอนาคตอาจตกอยู่ที่ครอบครัวเกลเซอร์ และริชาร์ดอาร์โน ซี อี โอ ของสโมสร แม็กควายเตรียมเข้าพบเทนฮากคุยเรื่องอนาคตกับแมนยู แฮร์รี่แม็กควายจะเข้าพูดคุยกับเอริกเทนฮากเพื่อหารือเกี่ยวกับอนาคตของตัวเองในทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังจบฤดูกาลตามรายงานของ อี เอส พี เอ็น แม็กควายต้องเจอกับฤดูกาลที่น่าผิดหวัง โดยออกสตาร์ตตัวจริงเพียง สิบหก นัดรวมทุกรายการ และเพียง แปด นัดในพรีเมียร์ลีก กองหลังชาวอังกฤษพร้อมที่จะประเมินตัวเลือกทั้งหมดก่อนตัดสินใจว่าจะเล่นที่ไหนในฤดูกาลหน้า หลังจากเป็นตัวสำรองของลิสโดมาติเนส และราฟาเอลวารานในฤดูกาลนี้ แหล่งข่าวระบุว่าแมนยูไนเต็ดยินดีรับฟังข้อเสนอสำหรับดาวเตะวัย สามสิบ ปี โดยก่อนหน้านี้เขาเพิ่งเป็นข่าวกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดและเคยติดต่อขอดึงตัวไปร่วมทีมแล้วในช่วงตลาดซื้อขายเดือนมกราคมที่ผ่านมา แม็กไกวร์เริ่มกังวลว่าหากสถานการณ์ของเขายังเป็นแบบนี้ อาจจะส่งผลกระทบกับทีมชาติอังกฤษ โดยตอนนี้เขายังมีสัญญากับปีศาจแดงจนถึงปี สองพันยี่สิบห้า มีออปชั่นในการขยายเพิ่มอีกปี ถ้าหากแม็กควายย้ายออกไปจริงๆแมนยูไนเต็ดไม่น่าจะเซ็นสัญญากับกองหลังรายใหม่โดยที่เทนฮากให้ความสำคัญกับตำแหน่งอื่นมากกว่า ผีแบกค่าแรงแม็กควายต่อหากต้องแยกทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องยอมจ่ายเงินค่าแรงให้แฮร์รี่แม็กควายประมาณ สิบ ล้านปอนด์หากนักเตะย้ายสังกัดในหน้าร้อนนี้กองหลังทีมชาติอังกฤษย้ายจากเลสเตอร์ซิตี้ไปเล่นให้กับปีศาจแดงเมื่อปี สองพันสิบเก้า โดยณตอนนั้นสโมสรดังแห่งถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดจ่ายเงินค่าตัวถึง แปดสิบ ล้านปอนด์ แต่ในตลอดหลายเดือนที่ผ่านมาสื่ออังกฤษรายงานว่าแนวรับวัย สามสิบ ปีมีแนวโน้มย้ายทีมสูงมากเพราะไม่สามารถแสดงผลงานให้เข้าตาเอริก เทน ฮากได้สำเร็จล่าสุดเดลิเมลตีข่าวว่าโอกาสที่แม็กควายย้ายทีมมีสูงมากแต่ปัญหาสำคัญคือทีมใหม่ที่ต้องการตัวนักเตะคงไม่พร้อมจ่ายค่าแรง หนึ่งแสนเก้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ กรณีดังกล่าวมีทางออกคือปีศาจแดงต้องยอมแบกค่าแรงส่วนต่างจากสัญญาที่เหลือ สอง ปีของแม็กควายเพราะทีมใหม่ที่สนใจแนวรับรายนี้คงไม่พร้อมจ่ายในจำนวนข้างต้นโดยสื่อดังเมืองผู้ดีตีเป็นตัวเลขส่วนต่างที่ปีศาจแดงอาจต้องสูงถึง สิบ ล้านปอนด์ แม็กควายกลายเป็นทางเลือกลำดับ สี่ หรือ ห้า ในซีซั่นนี้โดยลงตัวจริงไปเพียง สิบหก เกมเท่านั้นในซีซั่นนี้แถมช่วงที่ผ่านมาเทนฮากวางใจลิซโนมาติเนส ราเฟลวาราน และวิกเตอร์ลินเดเลิฟมากกว่า รวมถึงลุคชอว์ที่ได้โอกาสลงเล่นก่อน คาดว่าศึก เอฟ เอ คัพรอบชิงชนะเลิศวันเสาร์นี้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้จะเป็นนัดสุดท้ายที่แฟนบอลปีศาจแดงได้เห็นแม็กควายสวมชุดยูไนเต็ด หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ